เราเอา <laughs> ไปหา แอปเปิลเอ้ย เราจะไปหาฝรั่งกินกันนะคะ อันนี้ยังกินไม่ได้ มันมีไม้ฝรั่งอ่ะ กินได้ยัง ไหน
เต็มหมู่หลายลูกเลยนะเนี่ย
ไปเด็ดมา กินได้ยัง ไหนล่ะ
น่ะตรงนั้นน่ะสองลูกน่ะ
ชี้ดิ ลูกนั้นสุกแล้วนะลูกเล็กอะ่ะ
นี่
หยิบมาดิ หมอหยิบมา เด็ดมา เด็ดดีๆ
เอาลูกนี้หรือเอาลูกนู้นลูกนี้ใหญ่กว่า
เอาลูกเล็กอะ่ะ
เอามาทำไมลูกเล็กอะ
น่ามาสุกแล้วลูกเล็กอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ไหนวะ
ขาวๆน่ะ
ไหน
ถือดิ
เออ รู้ว่าไม่มาหยิบให้เขากิน
ไอ้คนสวนมันจะจริงจังก็ไม่จริงเนี่ย
ไหน
สุกแล้วเนี่ย
โอ้ลูกแค่นั้นน่ะ เอามาทำไมอ่ะ
ถ้าสุกแล้วไง
เนี่ยลูกใหญ่ๆเนี่ย
เอาลูกเล็กอะทำไมอะ อันนี้ก็สุกเลย ยังไม่ได้ได้ยังเนี่ย ไหนลูกใหญ่อะ
พอได้กินไม่ต้องห่อ
ลูกใหญ่ให้แต่เดียวไหนลูกใหญ่อะ
เนี่ยใหญ่สุดเนี่ย
อ๋ออยู่นี่
เอาแต่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
เห็นแต่น่ากินได้เดียว
ดูทับทิมนี่ทับทิมเป็นไงบ้าง
อ้ายหนอน
ไหน ไหนไม่เห็นมีเลย
กินได้ไหมล่ะกินดิ
ไม่เอา
แปะ อันนี้ทับทิม
เอาถือ
ฝรั่ง เอ้าหลุดแล้วเหรอ
ยัง
คนละเปลือก หนอนไหมเนี่ยละเดียวกัดไปอ่ะ
ไป เป็นยังไง
แต่มาใกล้
<laughs> เอาเลย
อ๋อ
นี่ต้นอะไรลำไยป่ะเนี่ยตัว
ฮะ
นั่นน่ะ